สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง POV กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นallain ซับนะครับ
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับแต่ก็จะพยายามลองเล่นดูนะครับ เหมือนว่าฝั่งตรงข้ามจะเอาดอเรียมาครับ เปิดต้นเกมเลยเหรอ ผมว่าได้นะ ผมว่าได้นะผมว่าได้นะ
ไม่มีชีวิตใดที่ไม่มีค่า
รวมตัว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
สู้มา <laughs> โอ้ยเพื่อน ใจเย็น โอ้ยไม่ไหวดอเรียนี่ คิวหนึ่งใส่ ก็อาจจะเงียบๆหน่อยนะครับ พอดีเล่นแรงนะครับ กดแรงนะ ก็เพื่อนน่าจะไว้ใจมากนะครับ
รวมกันเราอยู่
ให้ผมเล่นallainซับนะฮะ ที่จริงallainมันซับได้นะครับ แต่แค่ตัวมันไม่ค่อยนิยมนะฮะ เอาจริงๆคือมีตัวซับตัวอื่นดีกว่านะฮะ อย่าหาทำนะฮะ แถมผมเล่นกดโซโล่ด้วย ก็อาจจะโดนเพื่อนต่อว่าได้ เอ๊ะ เดี๋ยว ฝั่งผมอลิสออฟเหรอ
อดีตเป็นเพียงความฝัน
เฮ้ย เพิ่งรู้นะเนี่ย
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
โอเค
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เก็บได้ไปหนึ่งนะ โอ้ยเกือบนิดเดียว ผมน่าจะรออีกนิดนึงดีกว่า รอก่อน
ลุยแล้วนะ
โอเค
ดาบของฉัน
สวยสวย
มันเปล่งประกาย
ตอนนี้ผมออกเป็นรองเท้ากันซีซีดีกว่านะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเป็นป่าคือเดอะแฟลชนะครับ กับมีแอสเซนกาและดอเรียด้วยนะฮะ ซึ่งเวท3ตัวแบบนี้ผมออกดีกว่า
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่า
แถมดอเรียมี skill หนึ่งที่สามารถผลักศัตรูได้ด้วยนะครับ อ้าวเวทป่าแบบนี้ เวทป่าแบบนี้คุณดอเรีย คุณไม่กลัวฝั่งเราจะมาหาคุณเลย โอ้โห สุดยอดจริงๆ อ้าวคุณแอสเซนกาเลือดมานาน้อยนะครับ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร อยู่ด้วยกันก่อน ข้างบนนี้
ยังไง ยังไง
ฮ่า
อุ้ยยังไงอุ้ยนิดเดียวโอ้โห
Defeated.
เทพยนต์นิดเดียวเองแต่เพื่อนไม่มากันเลยนะ ก็ทำใจนะครับก็กด solo rank ก็อาจจะมีการแบบไม่ได้เปิดไมค์คุยกันนะฮะ ที่จริงผมก็อยากเปิดนะแต่ว่ากลัวโดนด่ามากกว่า
รวมกันเราอยู่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อาจจะเปิดแค่หูฟังให้เพื่อนได้ยินนะฮะเราฟังเสียงเพื่อนพูดดีกว่า
An enemy has been defeated. ระวัง Abyssal Dragon
โอเคสวย
Defeated.
ไม่เป็นไร
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
Ultimate. ถอยก่อน
มาคอสโอเคมาคอส เหมือนจะเอารูนดูดเลือดมานะ
skill ultimate
อดีตเป็นเพียงความฝัน
พร้อม
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
เราสู้มันตรงนี้ได้ แต่ไม่เดือดแฟกนะ
An enemy has been defeated.
โซโลครับ โอเคจบ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ได้ป้อมนะ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยโอ้โหกด skill หนึ่งพลาดนะกด A ถอยมาดีกว่า
ถอย
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
อาจจะเบาเสียงเกม เบาลงดีกว่า
Destroyed a tower.
เพราะว่าเห็นบางคนบอกผมว่าเสียงในคลิปดังมากเกมในเกมนะฮะ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
รวมตัว โจมตี
ฉันละ ทะลวง
อ้าว
An ally ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ้าวเอาไง
Your team has destroyed a tower.
โอเคครับผมมากลับก่อนนะ
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ถ้ากระตุกอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับพอดี
ดาบของฉัน มันเปล่งประกาย
อันนี้นะเน็ตบ้านไม่มีฮะ เนาะ ดูดิขนาดผมยังกดพลาดเลย แล้วก็ลองปรับปุ่มใหม่ด้วยครับไม่ชินเท่าไหร่นะ แต่พยายามดูนะฮะ ยังไง ยังไง โอเคไปแล้วโอ้ชิบหาย ชิบหายแล้วโอ้ยโดนทรายโอ้โห โดนแช่บ่อทราย มีสปอร์ตเลยจ้า แอสเซนกาใช้อันติเอ้ยไม่แอสเซนกาใช้ฟิกเกอร์นะ ลิ้นพันเลย ดูเหมือนว่าฝั่งเราคิดว่าผมแย่งออฟเขานะแล้วเขาจึงเลยไปซับแต่ที่จริงผมซับนะ
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็เราก็บอกแล้วนะว่าเราจะซับอะ
รวมตัวเตรียมบวก
เรากดซับมานะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมว่าผมสู้ได้นะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปล้างกัน
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ดูเหมือนว่าจะจบแล้วนะ
ด้วยกันก่อน
ยังไงยังไง คุณตีดิ อ้าว พี่นาคอสเรา เหมือนจะไม่ไหวนะฮะ แต่พี่ยอนเรานี่โอ้โหทะลุป้อมเขาจริงๆนะ
How many fingers? เลือกเอาว่าจะหยุดการต่อสู้
Dark Slayer ออกมาแล้ว
ที่จริงอาเรนซับนี่ที่จริงไม่ต้องเอา flicker มาก็ได้นะฮะแต่ผมแค่เอามาแก้ทางเฉยๆโอ้ชิบหายอ้าวคุณดอเรีย
ข้างบนนี้
ไม่ไหววะไม่ไหว อ้าวนั่นไงครับ <laughs> แผนการ ผมก็เพิ่งรู้นะครับ ว่าพี่นาคอสเราไปตรงนั้นนะฮะ ก็เกมจบไปอีกแล้วนะครับ มาดูคะแนนผลรวมกันดีกว่านะครับ ว่าการเล่นallain sup นี่ดีหรือไม่ดีใน rank นะฮะ แต่ผมบอกจริงๆนะ อย่าหาทำนะครับ ไป off หรือไปป่ายังดีกว่า sup นี่ถ้าคนไม่ได้ช่ำallain หรือว่ายังไงเดีย คนเล่นallain ใหม่ๆ หรือแบบยังฝึกหัดอยู่ไม่ต้องเล่นนะครับ ไปเล่น off ยังดีกว่าครับ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบคิดว่าอ่ะฝีมือตัวเองได้แล้ว ผมก็ไม่ได้ว่าครับ ถ้าเล่นกับเพื่อนนะ แต่อย่ากดโซโล่นะครับ ถ้าเกิดกดเล่นพลาดหรืออะไรโดนด่ายับนะ มาดูกันนะครับ แต่น่าเสียดายมากนะครับ ของยังไม่ full เท่าไหร่นะครับ ยังเป็นช่วงกลางเกมอยู่นะฮะ แต่ก็ถือว่าออกสกอร์มาค่อนข้างที่จะดีนะฮะ อุ้ย ผม MVP ด้วยนะเนี่ย เกิน <laughs> มาดูกันดีกว่านะครับ ว่าสกอร์เราเป็นยังไงนะฮะ ฆ่า 3 ตาย 4 sup assist 7 ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ เป็นสาย sup ส่วน damage โดยรวมนี่ผมทำไปถึง 27%เลยนะครับ และแถมรับ damage ถึง 38%โอ้โห เปิดไฟให้เพื่อนถึง 10 ครั้ง ก็ใครอยากจะลองหรือไม่ลองก็ไม่ได้ว่านะครับ เดี๋ยวจะให้ดู rune กับ item ที่ผมใช้นะครับ นี่นะครับเป็น rune กับเซต item ของallain ผมนะครับ ที่ผมจะเล่นนะฮะที่ผมเล่นใน rank เมื่อกี้นะครับ ก็ใครอยากลองหรือลองหาทำก็ได้นะครับ นี่ครับจะเป็นเซตประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งที่ช่อง POV TV กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ